โอเคสวัสดียามเช้าครับ สวัสดีวันเสาร์วันนี้วันหยุดครับ แต่ที่อุทยานบ้านสวนเราไม่ได้หยุดนะครับ ผมวันนี้เรามีกิจกรรม สวัสดีครับผมสรยาครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผมเอาเดี๋ยวครับผมสวัสดีครับผมเออ
ครับผมวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ผมวันวันหยุดวันนี้
เดี๋ยวอย่าถามเนอะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เมื่อวาน
อย่าถามแต่กล้องเลย
เออตั้งแต่แล้วคุณขาดอะโอ้
ก็กะ
วันนี้ก็มีคนมาขุดขาอีกอ่าครับผม
โอ้ วันนี้นะครับ
วันนี้ครับ
รู้สึกว่าจะมีคิวเยอะมากอ่านคอมเมนต์รู้สึกจะเป็นสิบถึงยี่สิบคนละ
ก็ ก็ วันนี้ก็ระหว่างเรา FC มาพักผ่อนมาก็เตรียมครับผม
ครับผม
นี่เราจับเดินมาที่ศาลาริมน้ำ
อ๋อสถานริมน้ำนี่นะฮะ
วันนี้เพื่อนก็วันหยุดด้วยก็มาช่วยกัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อื มเนี่ยฮะ
เราอาศัยวันหยุดวันอะไรพักผ่อนแล้วก็
วันหยุดเดินทางมาไกล
พักผ่อนแล้วต้องได้งานด้วย
<laughs> ครับผม เป็นราวจับครับ ไม่ใช่จับราวนะฮะ ราวจับครับ แนวแบบ art art นะครับผมเป็นกระท่อมเนี่ยฮะกระท่อมมีเต็นท์เมื่อคืนหนุ่มแอนเรามานอนตรงนี้นะครับกลางเต็นท์นอนประเดิม ไม่รู้ว่ามีงวดงวดนี้งวดอะไรเด็ด ๆ หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจครับผม
เมื่อคืนศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับ คือหลับสนิท <laughs> ศูนย์ศูนย์ครับผม <laughs> ในขณะสะพานพวกทางเดินนะครับผมดูดูครับเนี่ยพวกทางเดินยังมัน
เป็นท่าเรือท่าเรือ
น้ำ
เป็นท่าเรืออ๋อเป็นท่าเรือใช่ครับผม
นี่ครับผมไปไปเก็บหอยมาแล้ว เดี๋ยวทำคลิปให้ดู
เดี๋ยวจะมีการเก็บหอยหอยโขม
บนน้ำ
บนน้ำบนน้ำ
ไปเยี่ยมชมไป
ครับผมแล้ววันนี้กิจกรรมมันหยุดเรามีเยอะแยะนะครับ
ก็จะมีเราจับแล้วก็มีไอ้ตรงท่าน้ำตรงนู้น
มีราว อ๋อ มีท่าน้ำตรงนู้นด้วย
ใช่ที่จะต้องทำด้วย
อืมเนี่ยตีโค้งหน่อยหนึ่งครับผม นี่ฮะ สวยสวยสวย
ต่อไปก็มาเยี่ยมผมฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะผมมีมีที่หลบมีที่หลบแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่มี อ่า โอ้อยู่
มีที่หลบแล้วเอาแค่เครื่องดื่มมาครับโอเมก้าอะไร
โอเมก้า <laughs> ประเดิมด้วยโอเมก้า
ก้าเลย
สุดยอดเลยครับ นะครับ เดี๋ยววกมาดูตอนนี้นิดนึงครับ
ประมาณนี้เลย
เสียงแห้งครับผมวันนี้นะโอเคครับโอเคครับเป็นดาวก็ต่อไปอาจจะมีการเดินไฟแล้วก็จะมีไฟตรงศาลากันด้วยเนาะอ่า สวยงามอันนี้ก็จะเป็นกระท่อมที่เป็นออฟฟิศต่อไป ส่วนนี้จะเป็นลานนะฮะลานนี่ครับโอ้โหอุปกรณ์เรายังทำอันนี้กันอยู่นะครับนี่ครับ meeting เมื่อคืน จากกลุ่มหาปลาเอ่อหาปลากดครับผมเมื่อคืน ก็มีหาปลาไม่ได้ก็เอาเอาหมูมาย่าง <laughs> ซี่โครงหมูมา ดูรอบๆนิดนึงครับ ช่วงเช้าๆวันนี้วันเสาร์ครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งจิบกาแฟช่วงเช้าๆซึ่งสรยาก็จัดได้โอเคครับผมช่วงเช้าๆนี่จิบกาแฟนั่งชิวๆอันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ ที่วันนี้ก็จะทำเสียงแหบครับแต่กล้องเพิ่งตื่นเมื่อคืนตกปรากฏยันตีสอง <laughs> นี่ครับ ก็จะมีลุ้นในเรื่องของถนนนิดนึงครับ เพราะว่า เอ่อหนุ่มตาลเราบางทีเดินเดินแล้วมันก็จะเซาะๆตามถนนนี้นิดนึง เนี่ยครับ เนี่ยอะไรก็สีแดงครับผมสวนนี้ครับไม่รู้แกชอบโฉลกอะไรกับสีแดงมากไม่รู้ทั้งเรือทั้งหลังคาอ่านะครับอืมโอเคครับผม ยังไงมารีวิวช่วงเช้าๆกับอุทยานบ้านสวนและการเปลี่ยนแปลงครับ ใครมา FC มาทราบข่าววันนี้มี FC สองสองสองทัวร์สองคณะมาด้วย ก็แล้วแต่ครับช่วงไหนมาใครมาก็อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปแต่ละช่วงครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ผลผลิตจากการเกษตร บางช่วงได้กินมะละกอบางช่วงได้กิน อะไรอะสับปะรดมะม่วงอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่ช่วง บางทีได้มีกิจกรรมขุดหน่อไม้ อะไรอะตกปลาใส่มองกินปลาซิวก็แล้วแต่ช่วงครับ ช่วงไหนมีก็โดนช่วงไหนก็โอ้นี่ไง <laughs> ปิดท้ายวันนี้ครับผมเห็ดฟางเห็ดก้อนนี่แหละมาวางแล้วครับเนี่ยครับโอ้หลายอันเนี่ยกี่อันแล้วเนี่ย นี่สองดอก นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ เป็นไงล่ะแจ่มไหมวันนั้นมีมีทริปจากอุบลนะครับ มาได้ไปห่อหมกเรียบร้อย เออ มีอยู่สามดอก แต่วันนี้น่าจะเยอะอยู่นะมีอันนี้ก็ขึ้นครับผมท่านผู้ชม นี่ไงครับอ่าของดีๆจากสวนแค่เอาฟางมาแล้วก็ธรรมชาติครับผม อันนี้ไม่ได้แบบ ใส่เชื้อใส่อะไรนะครับ เนี่ยครับ วันนี้คงจะได้ต้มนั่นแหละต้มเห็ดฟางนี่แหละเนาะ โอเคครับผมสิ่งดีจากอุทยานบ้านสวนช่วงเช้าๆวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกัน ส่วนช่วงต่อจากนี้กิจกรรมตลอดทั้งวันจะเป็นยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ที่ช่องศิวะศรีแก้ว กิจกรรมของสรยาณอุทยานบ้านสวนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าจุงกะ สวัสดีครับ
อย่าลืม SUBSCRIBE ครับ เอ้ย.